มื่อใช้ช่นเดียวกับยูด n ้่วิธีการปลดจับขาดให้ยกหัวด้านบนขึ้นแล้วแยกปลายทางสองด้านออกจากกันจ l นแฟช h e m ลิฟต f แบบหากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนโดยแทงหรือสิ่าของขั้นจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาคล้องหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสวมใส่รอรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติช่วยนซินและแก๊อนมัิกลิากหอเคร่ายในรถโด e เ สมน้กากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงช่ให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน Please do a max speed for assisting others u n d e r y o u r care เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสลายน้รภัยทั้งสองด้าน Evacuation slide located at all exits Please note that the emergency e x i t a d e on this i d e c r a f t a l located เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation l